ในหลวงพระราชินี ทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ ห้า และทอดพระเนตรนิทรรศการ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี กรมศุลกากร วันนี้ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดจุดสองเก้า น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
บารมี ยิ่งใหญ่ มิ่ง
เสด็จพระราชดำเนิน
ของปวงชาวไทย
ไปทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์
พระทรงเป็น โอร่มไทร
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
จอมทัพไทยผู้งามสง่า
และทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
แผ่นดินร่มเย็นเป็น ด้วยพระเมตตา
เนื่องในโอกาสครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี
ดังแสงทองฟากฟ้า
กรมศุลกากร ณ ลานหน้าอาคารที่ทำการกรมศุลกากร
สุขสุดท้ายไร้ฟ้าสุขใจ
เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร
สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน
ทรงพระเจริญ สืบสานรักษา
ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยะไทย
และต่อยอด
ปวงพสกนิกรถวายพระพรเธอไทย ในหลวงของคนไทย องค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบารมียิ่งใหญ่ ปกครองพ้องไทยโดยธรรมทรงสร้างไว้ให้ไทยน้อมนำเพียรร่วมทำสร้างจิตอาสา ถิ่นแดนใกล้ไกลทรงเป็นห่วงสุขทุกประชาหล่อรวมหัวใจและชีวาแด่พระ